สวัสดีครับ ผมชายบาร์เบอร์อุดรครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีกันด้านหน้านะครับ กันยังไงให้ตรงและก็สวยนะครับ นี่คือลายผมด้านหน้าของลูกค้าจะไม่ตรงกันนะครับ ถ้าช่างใหม่กันนี่จะมีปัญหามากครับ มาดูเทคนิคง่ายๆเลยครับ ขั้นตอนแรกผมจะกันตรงกลางก่อนนะครับ กันตรงๆลงไปแบบนี้เลยนะครับ ตรงกลางนะครับ ตรงกลางตรงที่ ลายผมนะครับลายผมถึงตรงไหนกันตรงนั้นนะครับ พอได้ตรงกลางแล้วนะครับ ให้เราดูว่าด้านไหนต่ำด้านไหนสูงนะครับ ให้ดูมุมตรงนี้นะครับ ดูให้ออกนะครับ ผมมองดูด้านนี้จะสูงนิดนึงนะครับ ให้เอาด้านที่สูงเป็นเกณฑ์นะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาด้านที่ต่ำเป็นเกณฑ์ มันก็จะเบี้ยวนะครับ ให้เอาด้านที่สูงเป็นเกณฑ์นะครับ เราก็กันไล่มาแบบนี้นะครับ กันทีละครึ่งนะครับ ตรงนี้ตรงกลางใช่ไหมครับ แล้วก็ครึ่งครึ่งมาเรื่อยๆนะครับ ดูนะครับ ผมจะให้วางมาหมดแบบนี้ครับ จะวางมาครึ่งแค่นี้ครับ นะครับค่อยๆไล่มานะครับ แล้วก็ให้มาถึงมุมมุมตรงนี้นะครับ ดูมุมตรงนี้นะครับ พอได้ถึงมุมตรงนี้นะครับ อย่ากันเข้ามาลึกแบบนี้นะครับ ให้ให้ได้มุมตรงนี้แล้วก็ประมาณนี้ครับ ประมาณหางคิ้วตรงนี้นะครับ ให้ได้ฉากกันตรงนี้นะครับ ให้ได้ฉากตรงนี้นะครับ อย่าเอาเข้ามาลึกนะครับ แล้วก็อย่าเอาลงมาแบบนี้นะครับ ให้ได้ฉากมาประมาณนี้ครับ กับมุมคิ้วตรงนี้นะครับ แล้วก็จะลงมาแบบนี้นะครับ จะไม่ได้เบี้ยวมาแบบนี้นะครับ ขอครับ จะไม่ได้เบี้ยวมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะไม่ได้เบี้ยวไปแบบนี้นะครับ จะให้ได้ฉากกับหางคิ้วแบบนี้นะครับ ลงมาริมมุมปากตรงนี้ครับ ก็ตรงนี้ก็กันนะครับ กันมุมตรงนี้นะครับ พอเราได้ด้านนี้แล้วนะครับ ให้เรามาทำด้านนี้ครับ ทำทำเหมือนกันกับด้านนี้ครับ ชื่ออะไร นี่ทำอะไรด้านนี้นะครับ ให้เราเอาด้านนี้เป็นเกียร์นะครับให้เราค่อยๆกันขึ้นมานะครับ อย่ากันขึ้นมาสูงนะครับเดี๋ยวมันจะมันจะไม่เท่ากันนะครับค่อยๆกันไล่เอานะครับ เหมือนเดิมครับทีละครึ่งนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันครับ ระวังคิ้วลูกค้านะครับ พอเราได้ฉากตรงนี้แล้วแล้วก็ตรงนี้แล้วให้เรามองด้านหลังนะครับ มองด้านหลังแบบนี้ครับว่าสองด้านนะครับเท่ากันไหมครับต่ำสูงเท่ากันนะครับ แบบนี้ ให้มองในกระจกนะครับ ตอนนี้ด้านนี้ยังต่ำอยู่นะครับผมก็จะเอาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แต่ถ้าไหลผมมันเท่ากันมันจะกันง่ายนะครับอันนี้คือไหลผมของลูกค้าไม่เท่ากันนะครับ ยังไม่เท่านะครับ ให้เล็งดีๆนะครับสองมุมนี้ครับ อีกอีกนิดนึงก็จะเท่ากันนะครับ มุมนี้ก็เหมือนกันครับให้มาประมาณนี้ครับ มากับหางคิ้วแล้วก็มุมปากประมาณนี้ครับจะจะไม่เบี้ยวมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะไม่เข้าแบบนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับนี่คือตรงแล้วนะครับ มองให้มุมนี้เท่ากันนะครับแล้วก็มุมล่างเท่ากันนะครับ ก็ค่อยตามด้วยมีดโกนอีกทีนะครับ ดูตรงๆครับว่าเท่ากันไหมครับ นี่ครับเท่ากันนะครับ ตามด้วยมีดโกนก็จะคมก็ดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ